เชลซีกับผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดกำลังอยากจะได้ดาวรุ่งของชาร์ลตันนะครับ มีรายงานบอกว่าสิงห์บลูแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นสองทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะที่ให้ความสนใจในตัวไมล์เลเบิลกองหน้าดาวรุ่งจากชาร์ลตันนะครับ ความสนใจกำลังเพิ่มมากขึ้นในตัวของเลเบิลซึ่งเป็นลูกชายของตำนานชาร์ลตันอย่างคาร์ลเลเบิลที่เคยเล่นให้กับสโมสรไปกว่าสามร้อยนัดก่อนตลาดซื้อขายมกราคมนี้จะเปิดขึ้นรวมถึงมีความสนใจจากเชลซีแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับ กองหน้าที่มีส่วนสูงหกฟุตหกนิ้วเนี่ยเป็นที่จับตามองของสโมสรหลายที่เลยหลังจากผลิตผลงานได้โดดเด่นตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วขณะที่ฤดูกาลนี้ก็ล่อไปแล้วหกประตูจากการลงเล่นสิบนัดนะครับ ดาวเตะวัยสิบเก้าปีอย่างเลเบิลทำไปสิบสามประตูจากสี่สิบเกมในเกมเปิดฤดูกาลของตัวเองในทีมชุดใหญ่เมื่อปีที่แล้วแม้ว่าจะมีเพียงยี่สิบสามเกมเท่านั้นที่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับ ไมล์เลเบิลเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีในทีมของเชลซีโดยเคยอยู่ในอะคาเดมี่ของสโมสรในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนจะย้ายไปชาร์ลตันเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ชาร์ลตันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์กดดันที่ต้องขายเลเบิลออกจากทีมโดยเขาเองยังมีสัญญาอีกสองปีและได้ปฏิเสธข้อเสนอสามล้านปอนด์สำหรับดาวรุ่งคนนี้จากทีมบุนเดสลีกาเยอรมันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาที่อยากจะได้ตัวนะครับโอ้โหนั่นเลยครับเหมือนว่าเชลซีแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดอยากจะได้มาเลเบิลกองหน้าดาวรุ่งจากชาร์ลตันนะครับ ต้องมาตามยาวๆว่าจะเป็นยังไงครับช่วงนี้หลายทีมก็มีข่าวกับดาวรุ่งคนนั้นคนนี้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายจะจบที่ใครทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับดาวรุ่งคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม